สวัสดีค่ะพบกับนิหน่าในรายการอยากรู้นิหน่านะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพูดคุยกับเหล่าคนดังเหล่าเซเลบหรือว่าคนดังในโลกโซเชียลนะคะ ว่าเขามีไลฟ์สไตล์ยังไงการเลี้ยงลูกเป็นแบบไหนนะ และวันนี้ค่ะแขกรับเชิญของนิหน่าต้องบอกเลยว่าน่ารักมากนะคะนิหน่าเป็นแฟนคลับอยู่ด้วย น้องน่ารักมากจริงๆ เป็นแฟชั่นนิสต้าตัวจิ๋วที่ชอบการท่องเที่ยวด้วย วันนี้เนี่ยจะควงคู่มากับคุณแม่นะคะ พูดมาขนาดนี้อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นใคร เดี๋ยวรอติดตามได้ช่วงหน้าค่ะ อยากรู้นิหน่าวันนี้พบกับน้องมาตา แฟชั่นนิสต้ารุ่นจิ๋วขวัญใจชาวโซเชียล ที่โพสต์เก่งยิ้มเก่ง มีสไตล์การแต่งตัวที่น่ารักสดใส รับรองว่าถ้าใครได้เห็นก็ต้องตกหลุมรักกันไปตามๆกัน มาพร้อมกับคุณแม่การ์ตูน บล็อกเกอร์สายเที่ยว จากเพจแม่จ๋าแม่จ๋าพามาตาไปเที่ยวหน่อย ที่มียอดติดตามกว่า สองแสน คน จะมาแชร์เคล็ดลับการเลี้ยงลูกสไตล์คุณแม่ยุคใหม่ รวมถึงเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสดใสของสาวน้อยคนนี้ด้วย
เขาเริ่มกลายเป็นอีกแบบหนึ่งจากที่เมื่อก่อนเขากลัวคน
จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมช่วงหน้าค่ะ เย้กลับมาในช่วงนี้นะคะ โอ้โหรอคอยมานานในที่สุดได้เจอแล้วว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่การ์ตูนกับน้องมาตา
สวัสดีค่ะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
<laughs>
ชอบรอยยิ้มเขาว่าเป็นเด็กที่ยิ้มแล้วแบบโลกสว่างไสวมากเลย
เออ ยิ้มตาสระอิ
ยิ้มตาสละอิใช่ไหมคะเออเป็นยังไงบ้างคะมาตา
ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ไปโรงเรียนไหมคะ ไปไหมเดี๋ยว
ไปไหมคะ
ไม่เริ่มไป
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปค่ะ
เรียนออนไลน์ใช่ไหมต้องบอกว่าเซเลบตัวน้อยนะคะ
เอาเรียนออนไลน์
เพราะว่าถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องมาตาคงจะได้ติดตามน้องมาตาจากเพจแม่จ๋าแม่จ๋าพามาตาไปเที่ยวหน่อยเออชื่อเพจน่ารักมากแล้วก็จะเห็นภาพของน้องมาตากับคุณแม่แล้วก็ครอบครัวเนี่ยเดินทางไปเที่ยวหลายที่มาก
ค่ะ ชื่อ ค่ะใช่
นะคะต้องถามคุณแม่การ์ตูนก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแม่ทำงานประจำ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะตอนนี้ยังทำอยู่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ออกแล้วค่ะ เพราะว่าเพราะว่ามันเริ่มแบบ
อืม
อ่า ทุกอย่างมันล้นมือแล้ว แล้วทีนี้เราก็ถือโอกาสแบบ
อ่า
เฮ้ย ได้โฟกัส ได้อยู่กับเขาเต็มที่ด้วยค่ะก็เลยออกมา
อืม ก็เลยมาทำเพจเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ย้อนกลับไปตอนจุดเริ่มต้นที่เราทำเพจนี้หน่อย
อา
ตอนนั้นมันเริ่มมายังไงคะ
ค่ะ จริง ๆ ก็เริ่มมาจากที่เราถ่ายรูปลูกก่อนค่ะ ก็คือถ่ายรูปเขานี่แหละ
อืม
เป็นปกติถ่ายเหมือนทำเพจเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวคุณแม่เอง
อืม
หลังจากนั้นก็เริ่มมีคนมาติดตามเรื่อย ๆเพื่อน
ค่ะ
ๆ เริ่มแบบติดตาม แล้วมันก็เริ่มเพื่อนเต็ม
อ่า
ทีนี้ก็เลย เพื่อนก็เลยบอกว่า เฮ้ย ลองทำเป็นเพจสิ จะได้แบบเก็บเหมือนเป็นไดอะรีให้เขาด้วย
อืม
ค่ะ
อืมก็เลยเริ่มต้นตรงนั้นแล้วทำไมตั้งชื่อเพจตั้งคือจริงๆอ่ะชื่อเพจเนี้ยเป็นจุดที่นี่นะว่าทำให้คนแบบอุ๊ยเพราะว่าชื่อน่ารักมากทำไมถึงเราตั้งชื่อแบบนั้น
เริ่มจากตรงนี้ใช่ใช่ค่ะ เออ เออ ค่ะ เออ จริง ๆจะบอกว่าคือมันเป็นแบบ ตอนช่วงนั้นน่ะเขาจะเรียกแม่จ๋าแม่จ๋า
อื
ยังพูดไม่ค่อยชัด
ม
แล้วเขาชอบเที่ยว พามาตาไปเที่ยวหน่อย
ค่ะ
เราก็เลยเอามาตั้ง จริงๆเราก็ว่าเอ๊ะมันก็ยาวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแบบเขียนไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแต่ว่าไม่คิดว่าแบบเอ้ยคนจะเริ่มติดตามเร็วเลยทีนี้เปลี่ยนไม่ทันก็เลยเป็นชื่อนี้เลยค่ะ
เออ อ่าอ่า อ่า ใช่แต่ว่าชื่อนี้คือน่ารักมากเพราะว่าบางคนก็จะคิดง่ายเรื่องแบบ
<laughs>
cool mom นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่คืออันนี้มันดูแบบง่ายๆซื่อๆแม่จ๋าแม่จ๋าพามาตาไปเที่ยวหน่อยอย่างงี้
อ่าอ่าอะไรอย่างงี้ ค่ะ ค่ะ
แล้วคือตอนที่ทำเพจครั้งแรกตอนนั้นน้องประมาณกี่ขวบอะคะ
น้องประมาณเกือบเกือบสองขวบค่ะประมาณขวบขวบแปดเดือนขวบเก้าเดือนประมาณนี้ค่ะ
อ่า อืม แต่คือเราเนี่ยต้องบอกว่าก่อนมีลูกเราก็เที่ยวแบบนี้อยู่แล้วไหมคือชอบท่องเที่ยว
ค่ะ ใช่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะแล้วก็พอช่วงที่มีเขาเนี่ยเราเราไม่ได้ไปไหนเลย
อืม อ่า
ต้องบอกว่าเราอะคือตอนนั้นหลายอย่างด้วยกลัวเขาตัวเขายังเล็กๆอยู่ก็กลัวเรื่องเชื้อโรคกลัวเขาร้องไห้
อืม ค่ะ
ออกไปจะกลัวเจอคนเยอะแล้วเขางอแงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยช่วงแรกก็ไม่ได้ไปเลยทีนี้เราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยชีวิตเราเปลี่ยนมากตั้งแต่มีลูกอะไรเงี้ย
อืม อื ม
ก็เลยเริ่มคุยกันว่าเอ้ยเรากลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมไหมโดยที่แบบพาเขาไปไปเที่ยวกับเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะนี่แหละค่ะ
อ่า อืม เริ่มท่องเที่ยวทำเพจคือตอนนั้นก็ประมาณขวบขวบแปดเดือน
อืม ประมาณที่ที่เริ่มไปเที่ยวครั้งแรกเลยประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนใช่
จริงเหรอไปไหนไปไหนคะนะ
แต่ไปง่ายๆเหมือนไปโรงแรมไปเปลี่ยน
อ่ะ อ่ะใกล้
ชายใกล้ๆให้เขาลองแบบว่าเปลี่ยนสถานที่นอนได้เจอคนเยอะขึ้น
ๆอืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้อ่ะพอไปไปมาพาเที่ยวทำเพจ
อืม
กลายเป็นคนเริ่มติดตามเยอะขึ้น
ใช่ค่ะเริ่มติดตาม
ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ย
เฮ้ยงงงง
เอออะไรอย่างนี้ไหมความรู้สึกนั้นเป็นยังไงบ้าง
คืองงมากแรกๆก็จะแบบมีเพื่อนๆ
อืม
แชร์แล้วก็มีแบบคนที่มาติดตามอยู่แล้วเนี่ยช่วยกันแชร์ว่าเอ้ยน้องมีเพจสักทีอะไรเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นอยู่ดีๆก็แบบคนแชร์เป็นหมื่นก็ตกใจมากว่าเอ้ยทำไมคะว่าไงคะ
ค่ะ อ่า เออ
<laughs> อยากคุยด้วยอยาก
รักมาตาม
โอ้รักค่ะรักที่สุดในโลกเลยค่ะถามทั้งวันขี้อ้อนขี้อ้อน <laughs> ละลาย
ทีมงานได้ละลายติดบอกกันไปหมดแล้วนะคะคุณผู้ชมอะไรอย่างนี้พอมาทำเพจคนเริ่มติดตามเยอะขึ้น
รักค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
เราก็เริ่มมีเหมือนกับว่าเอ้ยต้องอาจจะมาไปเที่ยวทำคอนเทนต์จริงๆจังๆแล้วอย่างนี้เราแบ่งเวลาอะไรยังไงอะคะใช่
ค่ะ เวลาใช่ไหมคะ จริงๆอ่ะก็จะเน้นว่าแบบไม่ได้ออกต่างจังหวัดบ่อยมาก
อืม
ถ้าเป็นไปได้ก็สักแบบเดือนละสองครั้งหรือหนึ่งครั้งประมาณนี้ค่ะแล้วก็นอกนั้นก็แบบให้เขาได้เล่นได้ใช้ชีวิตหรืออาจจะมีรีวิวก็ถ่ายที่บ้าน
ค่ะ อืม อืม อ่า
ประมาณนี้ค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าใครที่เอ่อติดตามเพจจะรู้ว่า
ค่ะ
ไลฟ์สไตล์หรือว่าภาพที่ถ่ายออกมาคือคุณแม่การ์ตูนคือไม่ได้แบบมานั่งเซตหรือบอกให้ลูกทำอย่างนู้นอย่างนี้มันเป็นธรรมชาติของน้องเขาเองเลย
ค่ะ อา <chuckles> ค่ะ ใช่หรือหรือถ้าช่วงนั้นแบบเขาจะเขาจะแบบว่านิ่งๆไปเราก็บิว
อืม อืม อ่า
อาเราก็บิวเขาเออเขาก็จะโพสต์เองอะไรเองเดี๋ยวนี้มีมีช่วยคิดนะวันนั้นแม่บอกว่ามาตาทำไมแม่นั่งแล้วพุงแม่ใหญ่มากเลยทำไงดี
ไม่เป็นไร ค่ะ เออ อ่ะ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 
มาตานั่งปิดให้ไหมอาเขาก็
ว้าย ดีมากเลยลูก
อา
เข้าใจคุณแม่อืม
ใช่เข้าใจคุณแม่ก็เลยแบบงั้นงั้นเดี๋ยวมาตาถือมาตาถือ product แล้วมาตานั่งตักแม่ดีไหมอะไรอย่างนี้ค่ะใช่ใช่ช่วยคิดช่วยคิด
อ๋อช่วยคิดไง คือเราทำให้เรามันมันมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาไม่ได้ทำให้เขาเหมือนกับว่าเสียความเป็นเด็กอะไรอะไรคือเป็นเด็กก็คือเป็นเหมือนปกติ
อืม ใช่ ใช่ไม่ให้เขาอึดอัดใช่ใช่ค่ะ อาก็ยังไปเที่ยวกับเพื่อนเหมือนเดิมคือนัดเพื่อนไปเที่ยวเราก็ถ่าย
นะคะ อืม
moment ที่เขาอยู่กับเพื่อนลงให้เพื่อนๆให้พี่ๆดูด้วย
อา อืมนี่แล้วที่สำคัญนอกจากเป็นน้องเอ่อครอบครัวที่ชอบท่องเที่ยวแล้วเห็นบอกว่าล่าสุดได้ฉายาแฟชั่นนิสต้าตัวจิ๋วไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม Fashionista ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
แต่งตัวจัด
ชอบแต่งตัวเนี่ยอย่างวันนี้ก็ match กันคุณแม่คุณลูก
match กันค่ะ
มีใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังแฟชั่นนี้
ก็แม่เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าก็จะมีพ่อเป็นเบื้องหลังในเรื่องของการแบบ consult consult เธอว่าสีไหนสวยอะไรเงี้ยพอเขาบอกสีนี้เราก็เอาอีกสีหนึ่ง
อา โอ้
<laughs> ไม่ใช่
นั่นคุณพ่อเออแล้วอย่างนี้ใครในบ้านใครถ่ายรูปเก่งต้องถามก่อนเพราะว่าภาพคือแบบเป็นธรรมชาติและสวยมาก
นั่นไม่ใช่ ค่ะ ก็เป็นคุณพ่อถ่ายซะส่วนใหญ่ค่ะแต่ว่าหลังๆมาบางทีแบบด้วยความเขาซนมากเราก็จะใช้สองตัว
อา อืม อา
ตัวหนึ่งคุณพ่ออีกตัวคุณแม่ก็เก็บแล้วก็มาแบบ
อา มาดูว่าเป็นแบบไหนใช่
มา discuss มา คุยกันว่าไอ้ของใครสวยกว่ากันอะไรเงี้ยก็เลือกอันนั้น
แสดงว่าทุกอย่างที่เห็นเนี่ยมันคือธรรมชาติของเด็กที่เราเหมือนแบบเก็บช่วงเวลานั้นเอาไว้
ค่ะใช่
ซึ่งก็เอาจริงก็ดีนะเพราะว่าลูกโตขึ้นทุกวันนะคะคือคุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้ว่าบางทีการที่เราได้เก็บภาพลูกใช่
ใช่ค่ะ อา ใช่ค่ะ เร็วมากนะอืมจริงๆแค่ช่วงแบบสามเดือนที่แล้วกับกับตอนเนี้ย
อืม
เขาก็น่าเปลี่ยนนิดนึงนะใช่ไหมคะมันมันเร็วมากเลย
ใช่อันนี้จริง แล้วอย่างตอนเนี้ยคือต้องบอกว่าพอทำเพจจริงจังก็เริ่มมีงานบางทีเนี่ยมันเหมือนแบบมีต้องทำงานไปไปอีเวนต์อะไรบ้างมีงอแงหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ จริงๆก็จะมีช่วงที่อย่างอย่างที่คุณนิหน่ารู้ว่าแบบเด็กวัยเนี้ย
เด็กเนาะ
จะมีความเป็นตัวเองแบบมากๆ
ค่ะ
<laughs> จะมีความเป็นตัวเองสูงเขาก็จะเริ่มแบบมีมีดื้อบ้างนิดนึงแต่สุดท้ายก็ทำงานได้อยู่ดีใช่ๆก็จะมีบ้าง
อา อา เพราะว่าไปกับคุณแม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่เขาจะดื้อตามวัยช่วงง่วงนอนหิวประมาณนี้ค่ะ
อืม แล้วเวลามีใครเข้ามาเขาเรียกเวลามีใครเข้ามาเหมือนแบบ
อือ หือ
มาขอถ่ายรูปมาอะไรกับน้องน้องน้องชอบยังไงไหม
เออๆค่ะ เขาก็ nice เลยนะคะ เขาก็ให้ถ่ายรูป
อืม
นอกจากอารมณ์แบบไม่ดีจริงๆ
อา
แต่น้อยมากค่ะ ไม่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ใช่
ใช่ เพราะนี่เมื่อกี้เข้ามาสิ่งแรกที่เนี่ยทำคือขอถ่ายรูปทำท่าเอกลักษณ์เลยไหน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 สมมุติเราเซลฟีกันทำท่าเอกลักษณ์ไงหนึ่งสองสามเห็นไหม
<laughs> เออ ไหนๆๆสมมุติถ่ายรูป ทำทำไงคะ <laughs> ยิ้มตาสระอีเลย
ชอบมากน่ารักมากคือมันเป็นตัวตนของน้องนี่นะว่าคือเหมือนเขาชอบทางนี้ด้วย
<laughs> ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ และอีกอย่างเหมือนเหมือนเราพอเราเริ่มทำเพจพาเขาเที่ยวเยอะเนี่ยเขาเริ่มกลายเป็นอีกแบบหนึ่งจากที่เมื่อก่อนเขากลัวคน
อืม อืม ค่ะ
ใช่กลัวคนแปลกหน้าแม้แต่แบบปู่ย่าตายายที่บ้านก็กลัวไม่รู้กลัวทำไม
อื ม อาๆๆ
เออเข้าไปก็ต้องแบบทุกคนต้องแกล้งทำเป็นยังไม่เห็นเขาก่อน
อืม
อาแล้วก็ต้องให้เขาชินก่อนเขาถึงจะรอยอมเล่นด้วยไม่งั้นเขาก็ร้องไห้พอเริ่มเที่ยวเขาเริ่มกลายเป็นคนแบบ
อืม
friendly แล้วก็เข้ากับคนง่ายขึ้นค่ะอืม
อืมนะคะมาแล้วมีแววเข้าวงการบันเทิงอะไรอย่างงี้ไหมคุณแม่
อุ๊ย อืมเขาก็ดูบอกว่าเขาอยากเป็นดาราเหมือนกันนะ
อ๋อ
ใช่ไหมไหนไหนบอกสิแต่ว่าก็แล้วแต่เขาดูว่าเขาแบบอืม
เออ เนี่ยไหม อ้าปากอ้ำนั่น
กินจริง ดูว่าเขาแบบว่าชอบหรือเปล่าจริงๆก็ต้องต้องลองดูเพราะว่าจริงๆการทำงานวงการบันเทิงกับการทำงานกับพ่อกับแม่มัน
อืม ค่ะ
มันต่างกันเยอะเหมือนกันอืม
อ๋อใช่ก็ต้องไปเจอคนเยอะ
ต้องให้เขาลองดูก่อน
อะไรแบบนี้นะคะทีนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยการที่เราเหมือนแบบให้ลูกอยู่ในโลกออนไลน์โน่นนี่นั่นมันจะมีผลกระทบอะไรไหม
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
สำหรับตัวคุณแม่เองคิดว่าประเด็นนี้เรามีการ
อืม
ดูแลหรือว่าอะไรยังไงบ้างคะ
จริงๆก็ก็เราก็ไม่ได้แบบเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนมากนะคะเพราะว่าทุกอย่างเขาก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมอาจจะมีพี่ๆมา
อืม ค่ะ อา
ทักทายเขาเขายังไม่รู้เรื่องหรอกค่ะว่าว่ายังไงแต่ว่าคือถ้าคนที่บ้านให้ความรักความเอาใจใส่เขาเหมือนเดิมก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรค่ะ
อืม อืม เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ต้องบอกเลยว่าใครยังไม่ได้ตามเพจน้องมาตานะไปกดติดตามกันได้ที่แม่จ๋าแม่จ๋าพามาตาไปเที่ยวหน่อยนะคะแต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้เดี๋ยวช่วงหน้านะใครที่อยากได้เคล็ดลับเรื่องของการเลี้ยงดูลูกยังไงแล้วก็ที่สำคัญใครที่เป็นสายพาลูกเที่ยวหรือมีลูกแต่ไม่รู้ว่าเอ๊ะ เวลาจะพาไปฉันจะต้องเตรียมตัวยังไงเดี๋ยวมาสอบถามนะคะเพราะคุณแม่การ์ตูนเนี่ยคล่องมากเรื่องพาลูกเที่ยวเดี๋ยวติดตามได้ช่วงหน้านะคะ มาถึงช่วงนี้แน่นอนนะคะเจอคุณจืนจะต้องมีของดีมาฝากกันเอ่ออุ๊ยวันนี้ตายละสีส้มสดใส
ค่ะแน่นอน วันนี้สีส้มสดใสแต่งให้รู้เลยว่ามาพร้อมกับความส้มแบบเต็มที
นี่เอาอะไรมาแนะนำกันคะวันนี้
่ วันนี้เลยต้องบอกนะคะว่าจริงๆเนี่ยในตุนเป็นผู้หญิงเปรี้ยวนะ
อ่าโอ้ค่ะแหมเวลาตัวเปรี้ยวๆมาบ้างสิเปรี้ยวๆเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs> คือแบบหน้า เปรี้ยวเหรอโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าให้แต่งจะแต่งเลยนะคะคือจริงๆเนี่ยเราเป็นคนชอบทานเปรี้ยวเป็นเป็นทุนเดิมเลยคิดแบบชอบกินส้มกินมะนาวอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าโอ้วิตามินซีที่ได้รับจากพวกนั้นน่ะน่าจะพอแต่พอปีที่แล้วไงเราเจอ
<laughs> อืม ค่ะ อืม อ่า
พี เอ็ม สองจุดห้า
อ๋อใช่
เราซ่อมบ้านเพราะเรามีเวลาเยอะเออมีฝุ่นมีอะไรเต็มที่ภูมิแพ้เรามา
อ่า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  อ๋ออุ๊ยเราก็เป็น
น้ำมูกเราไหลเป็นไหมเป็นภูมิแพ้
นี่ก็เป็นเป็นภูมิแพ้อุ๊ยช่วงเวลาฝุ่นมานะหน้าหนาวชอบนะแต่ขอบอกเป็นช่วงฤดูที่ทรมานมากเพราะฝุ่นมันเยอะ
อืม ใช่แล้วเวลาไอจามเนี่ยคนระแวงเราด้วยเหมือนกันเกิดความนอย
อืม เมื่อก่อนไม่เป็นนะเมื่อก่อนไม่เป็นแต่พอช่วงมีโควิดเนี่ยจามทีคนแตกคือแบบรุดออกไป
เออ คือ เนี่ยแหละมันเป็นแบบอะไรที่เรารู้สึกเฮ้ยไม่รู้จะทำยังไงแล้วคุณแม่แฟนค่ะอายุแปดสิบแปดนะ
อืม ค่ะ
นั่งทานข้าวด้วยกันนะแล้วคุณแม่บอกไม่เคยเห็นเราเป็นภูมิแพ้แบบนี้เลยไม่เคยเห็นมีน้ำมูกไหลไอจามเขาเนี่ยมีวิตามินซีและเขากินมาเป็นปีๆเขาไม่เป็นหวัดแล้วเลยก็คือลูกเขานั่นแหละดูแลเขาเขาก็เลยบอกว่าเอาไปกิน
อืม อืม ค่ะ อ๋อ อ่ะ
ทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าแล้วเราจะกินยังไงได้ทุกวันก็วิตามินซีที่เขาให้เรามานั่นแหละกินซะ
อืม อ๋อ เหมือนเสริมเข้าไปอย่างนี้
เหมือนเสริมเข้าไปคือมันต้องเสริมเลย
คือต้อง คืออันนี้ต้องบอกก่อนคุณผู้ชมว่าวิตามินซีเนี่ยถ้าบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ฉันกินผักผลไม้เยอะแล้ววิตามินซีจากผักผลไม้ก็แน่นอนดีที่สุดแต่บางทีเนี่ยโอ้โหกว่าเราจะได้วิตามินซีที่เพียงพอที่ร่างกายต้องการกินส้มเป็นกิโล
ค่ะ ใช่
กินแบบไอ้นู่นไอ้นั่นเป็นกิโล สิ่งที่มันได้กินส้มเป็นกิโลคืออะไร บางทีล้างล้างไม่สะอาดอย่างเงี้ยหนึ่งน้ำตาลหรืออะไรอย่างงี้อีก
น้ำตาล เออ ค่ะ หรือว่าเป็นความเชื่อที่แบบซื้อส้มอื่นๆที่เราไม่ได้คั้นเองมันก็ไม่ได้วิตามินซี
อา
หรือมันไม่ได้อะไรที่เพียงพออีก มีกรดต่างๆอีก
อา
ครั้งนี้เราก็เลยโอเค เราลองกินแล้วนะคะ สำหรับนะคะในผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อืม
คูดดี้ซีของเราเนี่ย ก็คือเป็นวิตามินซี
อืม
ที่สำคัญคือเขาเคลมเลยนะ คือเขาบอกเลยว่าสำหรับในตัวแคปซูลของเขาค่ะ ต้องดูแบบนี้
อืม
คือวิตามินซีเนี่ยมีหลายแบบ
อ้อ
ถ้าเกิดว่าเห็นไหมถ้าเป็นน้องๆเด็กๆกิน
ก็จะเป็นเม็ดเคี้ยวอะไรอย่างงี้อืม
เล็กๆเล็กๆคือได้มาทั้งซองเนี่ย อันนั้นนะคือเขาต้องแต่งสี แต่งกลิ่นแต่งรสชาติ
ค่ะ อืม
ไม่งั้นเด็กกินไม่ได้ทีสิบเม็ดยี่สิบเม็ดหรอกแต่ว่าสำหรับนะคะในคูดี้ซีเขาไม่แต่งสี
ใช่ อืม
ไม่แต่งกลิ่นนะคะ และที่สำคัญคือเขาไม่มีน้ำตาลเขาเป็นวิตามินซีแบบเพียวๆนะ
อ๋อ
คือถ้าเปิดในแคปซูลดูจะเห็นเป็นสีขาวๆ เป็นวิตามินเลย
ค่ะ อืม โอ๊ย ขอโทษนะ อันนี้นึกว่าตอนแรกสีส้ม ไม่ใช่ คือข้างในเป็นแบบผงสีขาวๆอย่างงี้
เป็นผงสีขาวๆค่ะ
อ๋ออ้าว แล้วอย่างงี้บางคนบอกว่า อ้าว แล้วแบบมันต่างจากเม็ดเคี้ยวที่เรากินกันทั่วไปยังไง ดีกว่ายังไง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันมีหลายแบบคือจูนเนี่ยก็เคยลองมีโอกาสได้กินเหมือนกัน
อืม
วิตามินซีที่เขาเป็นแบบเม็ดใหญ่ๆแข็งๆบางทีลงผิดด้าน
ค่ะ อืม
<coughs> ติดคอ
อา
<laughs> แบบว่าไม่ไหว
เออเคยเป็น ลงผิดด้านติดคอเนี่ยเคยเป็น
เอ่อ คือมันใหญ่ มันใหญ่ไง มันไม่นุ่มนิ่ม
อืม
แต่ว่าสำหรับแคปซูลตัวนี้นี่คือเขากลืนง่าย
อา
ที่สำคัญคือในเรื่องของการแตกตัว
ค่ะ
ถ้าเป็นวิตามินซีทั่วไปนะคะ เขาจะสามารถแตกตัวเนี่ย มันจะอยู่ในช่วงเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงชั่วโมงครึ่ง
อา
มันแปลว่าพอคุณกินเข้าไป วิตามินซีนะ คุณกินอาหารก่อนแล้วคุณกินวิตามินซีตาม
อืม
มันจะอยู่ช่วงประมาณสักแค่ชั่วโมงกว่าๆที่ร่างกายดูดซึมเอาไปใช้
ค่ะ อื
แต่สำหรับคูดดี้ซีเขาใช้ในแคปซูลนะคะ
ม
ที่มีคุณภาพป้องกันเชื้อโรคที่จะเข้ามาไม่พอเป็นแบบ time release ค่ะ
อ๋อ คือค่อย ๆ ปล่อยช้า
ถูก
ๆ อย่างงี้อ๋อ
คือกินเข้าไปปุ๊บนะ เขาจะได้มากกว่าวิตามินซีปกติประมาณ ห้า เท่า
ค่ะ
คำนวณไปแล้วก็คือประมาณ ห้าหก ชั่วโมงกว่า คือให้ร่างกายได้ดูดซึมแล้วก็ไปใช้ในทุกๆส่วนเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายได้
อือ ๆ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  อา ทีนี้หลาย ๆ คนบอกว่า เออ เคยได้ยินมีคนบอกว่า ต้องทานวิตามินซีช่วยนู่นช่วยนี่ จริง ๆประโยชน์ของมันคืออะไรบ้างอะคะ?
ค่ะ ประโยชน์ของวิตามินซีเนี่ยจริงๆคือมีเยอะมากเลย
อืม
คือถ้าเป็นเด็กๆนะจะเห็นว่าแน่นอนเด็กๆเนี่ยเขาเติบโตง่ายก็จริง แต่เขาถ้าได้วิตามินซีที่ไม่ครบ
อา
บางทีก็จะเป็นแบบโรคที่เลือดออกตามไรฟัน
อา
คือถ้าเป็นเด็กลองแล้วก็คือสามารถเอาแคปซูลตรงนี้ค่ะ มาแกะออกแล้วก็เอาวิตามินซีที่
อืม
หกสิบ มิลลิกรัมที่ได้แน่ๆ ใส่น้ำผลไม้ไง
อ๋อ
ให้เด็กได้ทาน
เออ หรือบางคนชอบทานโยเกิร์ต เด็กชอบทานโยเกิร์ตก็ใส่ลงไปในโยเกิร์ต
อืม
อะไรอย่างงี้ได้
ใช่ ก็คือดื่มได้ทานง่ายแต่ถ้าเป็นวัย
อืม
วัยรุ่น
โตหน่อย อะ
วัยทำงาน วัยแบบเราเนี่ยเขาบำรุงตั้งแต่สายตาเลย
ค่ะ อืม
เพราะว่าในวิตามินซีเนี่ยเขามีส่วนในการบำรุงตั้งแต่เซลล์ผนัง ผนังเซลล์ในร่างกายเนี่ย
อืม อา ๆ ๆค่ะ
คือเขาแบบไปก่อร่างสร้างตัวเหมือนแบบเป็นอันที่จะไปช่วยเสริมกับคอลลาเจน
อืม อาสำคัญใช่ๆ
เขาต้องมีด้วยกัน
มีคนบอกว่าวิตามินซีช่วยเรื่องผิวด้วย
ใช่
ใช่ไหม?
คือกินเข้าไปแล้วเนี่ยคือฟันแข็งแรงกระดูกแข็งแรง
อืม
ผิวพรรณสดใส เพราะว่าการต่อต้านอนุมูลอิสระอื
อื ม
ใครๆก็ต้องได้ยิน
อนุมูลอิสระนี่คือตัวร้ายหรือทำให้เราแก่เร็วค่ะคุณผู้ชม
ถูกค่ะ
คำว่าแก่พูดเบาๆก็เจ็บแต่ว่าแก่เร็วสองคำรวมกันนี่คือน่ากลัวมากเจ็บมากเพราะฉะนั้นวิตามินซีเนี่ยช่วยเรื่องต้านอนุมูลอิสระตัวร้ายที่ทำให้เราแก่เร็ว
เจ็บมาก <laughs> คือ ถูก ถูกต้อง เพราะเราไม่สามารถแบบจะอยู่ในบ้านอย่างเดียวก็ไม่ได้ไงก็ต้องออกนอกบ้าน
อืม
ออกไปทำกิจกรรม ออกไปเจอแดด ออกไปเจอมลภาวะต่างๆ
อ่ะ
จะดีกว่าไหมถ้าเราบำรุงเข้าไปในร่างกาย
ที่สำคัญวิตามินซีช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันด้วยโอ้โหช่วงนี้เนาะสารพัดไม่ต้องแค่คือบางทีนะในในยิ่งเด็กลูกๆอ่ะนอกจากโควิดนะมีไข้หวัดใหญ่มี
ค่ะ ยังไง ค่ะ
อาร์ เอส วี มีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด
โอ้ ทุกเทศกาลมันจะทำให้เราหวาดกลัวใช่ไหม
ใช่การมีวิตามินซีเนี่ยคือเหมือนเราถึงแบบคือโอเคมันไม่ใช่ยาที่แบบช่วยกินแล้วหายเลยแต่มันก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้
ค่ะ ถูกต้องแล้วกินตอนไหนถึงจะดีอืม
อืม เอออันนี้อยากรู้เหมือนกัน
กินตอนหลังอาหารเช้า คือจริงๆเนี่ยเขาก็บอกว่ากินตอนไหนก็ได้แต่ดีที่สุดวิตามินซีเขามีความเป็นกรดไง
อืม ค่ะ
ถากินตอนท้องว่างบางคน
อืม้
sensitive มากอาจจะระคายกระเพาะ
อ่าไประคายกระเพาะ
มั่นใจไปเลยก็คือถ้าเป็นจูนคือหลังอาหารเช้ามีอาหารนำเข้าไปก่อน
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็มีการทำงานควบคู่ไป แล้วก็จะทำให้การดูดซึมเนี่ยเขามีการดูดซึมที่ดี ในเรื่องของผนังเซลล์ผิวก็ดี
อืม
ในเรื่องของหลอดเลือดก็ดี ในเรื่องของความแข็งแรงของร่างกายต่างๆ
ค่ะ
หรืออย่างแม้แต่ที่นิหน่าบอกว่าเสริมไว้เถอะ
อืม
เวลาที่บางคนบอกก่อนจะไปถึงหวัดใหญ่อะเราเสริมไว้เราอาจจะเป็นแบบหวัดเฉยๆหวัดธรรมดาได้
อืม ใช่ แล้วบางคนชอบบอกว่าเดี๋ยวไม่สบายก็ค่อยกินไม่ทันไงคะ
คือถ้าเรามีติดบ้านไว้นะ คือจูนมองว่าตั้งแต่เด็กเนาะ เราก็อยากให้ลูกของเราแข็งแรง
อืม
อยากให้หลานเราแข็งแรง
ใช่
มาจนถึงเราเองเราก็อยากจะสร้างไว้ ยิ่งเขาพูดว่าทานแล้วผิวจะสวยกระจ่างใส
โอ้อันนี้แหละ สำคัญ
ใบหน้าไบรท์อะไรอย่างเงี้ย
ยับยั้งเรื่องของการแก่เร็ว
ถูกต้อง
แหมอยาก <laughs> พูดเห็นไหมพูดอีกก็เจ็บอีกเอออะไรอย่างนี้
พูดอีกมันดูเหมือนโกรธ
อย่างนี้ต้องทานวันละกี่เม็ดอะคะ
อย่างนี้นะคะเราทานแค่วันละ หนึ่ง เม็ดก็พอ สำหรับในคูดิซีเนี่ยหนึ่งกระปุกนะคะ
อืม
sugar free ไม่มีน้ำตาลคุณมั่นใจทานได้ไม่อ้วน หนึ่ง กระปุกมี หกสิบ แคปซูล
ค่ะ
หกสิบ แคปซูลคุณทานได้ สองเดือน
อ่าอุ้ยนานนะ
เออ ต้องบอกว่านานจริงแต่ว่ากินได้พอกินทั้งครอบครัว และควรที่จะเหมาหลายๆแพ็คนะจ๊ะเอ้ย
นี่อ่าหลายคนบอกเอ๊ะรถกูมันมีโอยมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
โอ้โห ยิ่งกว่าอย.อีกค่ะเพราะว่าสำหรับในความมั่นใจของผู้ผลิต
อืม
อย.
อืม
ต้องมีนะคะ
ค่ะ
และที่มากไปกว่านั้นคือ ถ้าคุณไปลอง search ดูนะคำว่าคูดิซีนะอาหารเสริมวิตามินซี เขาเพิ่งได้รับรางวัลในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาด้วย
อื
มีรางวัลเยอะแยะมากมายการันตีนี่แหละมันทำให้เรารู้สึกน่าเชื่อถือ
ม อ่า
ราคาก็สมเหตุสมผล
อ่า
ทานก็ง่าย และที่สำคัญคือจะซื้อฝากคนที่เรารักนี่ก็
อืม
สามารถซื้อแจกได้ด้วย
ใช่หรือบางคนรู้สึกว่าเออทานอยากทานมากกว่าหนึ่งเม็ดต่อวันได้ไหมคือก็ได้แต่ว่าต้องบอกว่าแนะนำเป็นเหมือนเช้ารอบบ่ายเย็นรอบอะไรอย่างนี้เพราะว่าเพื่อการดูดซึมที่ดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ได้ ใช่ คือถ้าเกิดว่ามีวิตามินซีที่อยู่ในกระแสเลือดเขาบอกกันแบบนี้
ค่ะ
คือหลังอาหารเช้าถ้าเรา maintain ไป ห้าหก ชั่วโมง
อืม
เราอยากจะทานต่อหลังอาหารเย็นมันก็เหมือน maintain ให้
อ่าให้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมง
ระดับของ ยี่สิบสี่ชั่วโมงไปวิตามินซีอยู่ในร่างกายเรามันไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆได้ด้วย
อืม
แล้วก็ผนังเลือดเนี่ยมันสำคัญมาก
อ่า ใช่
ลูกตรงลูกตาเราวัยรุ่นเนี่ยใช้เยอะแสงเยอะ
อืม
อันนี้คือเขาไป ถ้าเกิดไปดูในเนื้อเยื่อของตาเขาบอกเลยมีวิตามินซีอยู่เยอะมาก
เอาจริงเหรอโอ้ยความรู้ใหม่
จริง คือกินไปเพื่อบำรุงไปนะคะ มันได้หลายส่วนกันจริงๆค่ะ และพูดมาขนาดนี้
ถูกต้องค่ะสิ่งที่เรากำลังรออยู่คือราคาเท่าไหร่คะเพราะว่ามารายการเราเนี่ยจะต้องราคาดีของดีราคาดีด้วย
ของดีราคาดีให้คุณได้ไปแบบเต็มๆเลยนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับไปในวันนี้ค่ะ
อืม
ฟังดีๆนะคะ เราให้คุณซื้อ สอง กระปุก
อ่ะ
แถมอีก สอง กระปุก
ได้เป็นสี่กระปุกแล้วนะ
และถ้าโทรมาตอนนี้
ตอนนี้
ย้ำเลยนะคะว่าโทรมาตอนนี้รับฟรีอีก หนึ่ง กระปุก
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งพันสามร้อย บาท
โอ้โหเดี๋ยวนะ
แต่
ยังไม่จบอีกเอ้า
ยังไม่จบ คือเราซื้อ สอง แถมสอง
อ่ะ
โทรมาตอนนี้ให้อีก
อ่ะ
หนึ่ง เป็นห้าจากราคา
ค่ะเป็นห้า
หนึ่งพันสามร้อยพิเศษสำหรับแฟนๆรายการอยากรู้นิหน่า
เหลือ
เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทได้ไปเลยห้ากระปุก
ถูกต้อง
โอ้ยตายแล้วที่ฉันตกเลขที่ฉันขอหารก่อน ตกกระปุกละแบบร้อยกว่าบาทปะร้อยสองร้อยสองไม่ถึงด้วย
<laughs> คือ คือซื้อไปเถอะ มันบำรุงสุขภาพ อย่างที่บอกว่ารักษาไว้ก่อน
อ่า
อย่าลืมนะคะ
ใช่
โปรโมชั่นนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีบ่อยๆเลย
อือหือ
โปรโมชั่นนี้ และในสิ่งที่เรานำมาก็ต้องบอกแบบนี้ว่า Media Shopping เนี่ยเขาเลือกมาให้แล้ว
ค่ะ
ทุกสินค้าที่นำมาคือขายดีมากๆแล้ว
ใช่และยิ่งมาในรายการนะขายต้องขายดีขายปังๆยอดขายปังๆมาเลย
ถูกเลยคือเดี๋ยว เดี๋ยวรอเลยรับโทรศัพท์ไม่หวาดไม่ไหวเลยนะคะ และถ้าอยากจะรู้นะคะว่าช่องทางการติดต่อติดต่อได้อย่างไรค่ะ
อืม
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้านะคะที่สำคัญคือส่งฟรีด้วยสำหรับคุณผู้ชมรายการนี้
อืม ใช่ ใช่ค่ะส่งฟรีแล้วก็ที่สำคัญได้ไปห้ากระปุกเลยในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะห้ากระปุกทั้งหมดสามร้อยเม็ดนะสมมติทานวันละเม็ดได้สามร้อยวัน
ค่ะ
แต่แต่รีบกดสั่งเลยเพราะว่าส่งฟรีด้วยถ้าใครที่โทรมาบอกโอ๊ยสายไม่ว่างหรืออะไรยังไงเนี่ยแอดไลน์มานะคะเราส่งให้ฟรีในราคาห้ากระปุกนี่คือสองแถมสองแถมอีกหนึ่ง
ค่ะ ถูกต้อง
นะโอ้ตายแล้วสองแถมสองแถมอีกหนึ่ง เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะวันนี้ขอบคุณคุณจูนมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะที่วันนี้มานำเสนอสิ่งดีมาฝากกันอีกแล้วเราจะแข็งแรงไปด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ ถูกค่ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราพักกันก่อนสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้านะกลับมาคุยกันต่อค่ะ คุณพ่อคุณแม่คนไหนดุกว่ากัน อุ้ยแค่ลำพังเลี้ยงลูกฉันก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วมันจะต้องเตรียมตัวยังไงมันจะต้องมีเคล็ดลับอะไรกันบ้างให้คุณแม่การ์ตูนแนะนำหน่อย
เออ ค่ะ เหนื่อยมาก
กลับมาคุยกันต่อนะคะกับน้องมาตาแล้วก็คุณแม่การ์ตูนนะจากเพจแม่จ๋าแม่จ๋าพามาตาไปเที่ยวหน่อยนะถามคุณแม่การ์ตูนก่อนพัฒนาการของน้องเป็นไงบ้างคะเห็นบอกว่าตอนนี้สี่ขวบแล้ว
ค่ะ ใช่เขาก็เริ่มเป็นตัวของตัวเองเยอะขึ้น
อืม อืม
เริ่มเลือกอะไรเอง เลือกเสื้อผ้าเอง
อ่า
บางทีเราเลือกมาเขาก็จะบอกมาตาไม่อยากใส่ชุดนี้มาตา วันนี้มาตาไม่อยากเท่วันนี้มาตาอ้ยาก
โอ ย
น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
โอ
เขาก็เริ่มเริ่มเป็นตัวของตัวเอง
้ย
แล้วก็ แล้วก็ก็จะดื้อกว่าเด็กๆหน่อยนึงมันก็จะอีกแบบแต่เรียบร้อยขึ้นเมื่อก่อนนี้ซนก็คือจะเป็นตาม
อื ม อ่า ตามวัย
เหนื่อยตามวัยค่ะเหนื่อยตามวัย
นะคะแล้วจริงๆตอนตั้งแต่น้องเล็กๆมาอย่างนี้คือเป็นเด็กเลี้ยงยากไหมคะ
<laughs> ใช่ ค่ะ แรกๆเล็กๆเลี้ยงยากค่ะก็คือจะให้อุ้มตลอดเรารู้สึกว่าเออมันเหนื่อยมากแต่เริ่มเริ่มมาสักเกือบเกือบขวบอ่ะเริ่มโอเคไปไหนก็ได้ลุยมาก
อืม อ่า อ่า อืม
ถึกมากโอ้เป็นเด็กที่แบบไปไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอยู่ได้หมด
<laughs> สู้มาก เออ เออนะ
ค่ะอืม
มาตา มาตาขา
ค่ะ
มาตาขา
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ คนไหนดุกว่ากัน
ใครคะ
คนไหนดุกว่ากัน
อันนี้จะรับบทรับบทวากนิดนึงใช่
ก็ลูกสาวอ่ะคุณพ่อ
เออคุณพ่อหลง
ก็ เป็นเหมือนกันที่บ้านน่ะพอลูกสาวกับลูกชายนะดุมากพอเป็นลูกสาวนะน้ำตาหยด
ใช่ไหมคะเออ เอา
พ่อแม่จัดการแล้วกันแม่จัดการแม่จัดการเออเนาะแพ้เราก็ต้องรับบทนิดนึงอะไรอย่างงี้
แพ้แพ้ <laughs> แพ้แพ้ใช่ ใช่เราก็ต้องอ่านิดนึงเพราะว่าพ่อเขาใจดีแล้วไง
อืม อืม
ก็ต้องมีคนหนึ่งที่แบบเออ
อ่า
ปราบได้นิดนึงค่ะ
แล้วสไตล์การเลี้ยงลูกของของคุณแม่การ์ตูนกับคุณพ่อนี่คือเป็นแบบไหนคะเรา
ค่ะ จริงๆก็เป็นแนวทางเดียวกันนะคะ
อืม
เราจะปล่อยให้เขาแบบได้ลองทำอะไรเองจะไม่ค่อยไม่ค่อยห้ามเท่าไหร่
อืม ค่ะ
ถ้ารู้ว่ารู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยเออโอเคอันตรายเราก็จะบอกเขาแต่
แม่คะ
อืม
ว่าก็จะปล่อยให้เขาแบบเล่นเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่า มาตาขามาตาชอบถ่ายรูปไหมคะลูก
ชอบ
ชอบค่ะ
ชอบไหมเดี๋ยวเรามาเล่นเกมห้าแอคกันไหมมาตา
ชอบค่ะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาไหม
เรามาแข่งกันอะไร
แข่งกันได้เลยนะเดี๋ยวนะนี่นะทำห้าแอคนะเราต้องเปลี่ยนหน้าทุกแอคโอเคปะต้องมองทางนู้นด้วยนะอันนั้นเราไม่มองกันนะ
อ่าโอเคอ่ะมองกล้องนะ มองกล้องนะ
หนึ่งสองสามท่าที่หนึ่งท่าที่สองท่าที่สามท่าที่สี่ท่าที่ห้า
เอาซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
เอาซ้ำซ้ำเมื่อกี้นั่นแหละท่าที่ห้าน่ารักมากเลยอ่ะคุณผู้ชมทำไงดีอ่ะเออแสดงว่าเขาชอบถ่ายรูปอยู่อ่ะเขินเขินเขินอ่ะใครชนะดีมาตาใครชนะคะโอเค
อู้ อู้อู้อู้ ชอบ ตัวตาชนะ
มาตาชนะโอ้เนาะโอ้แสดงว่าเขาชอบถ่ายรูปชอบอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว
ชอบถ่ายพ่อถ่ายตั้งแต่เกิดเลยค่ะถ่ายตลอดเออแม่ก็ขยันซื้อเสื้อ
อืม อืม อืมอ่าได้ก็ลูกสาวไงเราจะบอกลูกสาวนะทีนี้หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าหุยแค่ลำพังเลี้ยงลูกฉันก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วการพาลูกไปเที่ยวไม่เคยอยู่ในหัวสมองเลยมันจะต้องเตรียมตัวยังไงมันจะต้องมีเคล็ดลับอะไรกันบ้างให้คุณแม่การ์ตูนแนะนำหน่อย
ลูกสาวลูกสาว ใช่ค่ะ อืม ค่ะ เออ ค่ะ ก็เที่ยวสไตล์เด็กอะค่ะก็จะไม่ได้แบบให้มันแน่นมาก
ค่ะ อืม
อย่างบางทีไปที่พักอย่างเงี้ยก็อาจจะไปแค่แบบนอนแค่ที่พักแล้วก็ให้เขา
แม่มาแต่อยากค่ะแม่
อืม
วิ่งเล่นดูทะเล
แม่แม่
เล่นทรายประมาณเนี้ยค่ะหลวมๆไม่ได้แบบว่าต้องแบบเตรียมอะไรเยอะแล้วก็
อืม อ่า
ของเตรียมไปให้ครบ
ขอตู้ลิปสต
อ่า
ยาเยิอะเผื่อไว้ค่ะ
ก ขอตู้ลิปสติก
อ่าสำคัญ
ได้ค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะพาลูกเที่ยวแต่ยังกลัวอยู่อย่างเงี้ยคุณแม่การ์ตูนมีคำแนะนำไหมเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามาตาเที่ยวตั้งแต่แบบ
ค่ะอืม อ่า ใช่
เจ็ดแปด เดือนอะไรอย่างงี้ไปจังหวัดใกล้
อา ใช่ ค่ะอาจจะอาจจะถ้าพูดถึงในสถานการณ์ปกติเนาะ
ๆค่ะ
ก็ลองพาเขาไปเที่ยวเถอะค่ะจะเห็นถึงพัฒนาการที่เปลี่ยนไปของเขาเลย
อืม อืม
คือเขาจะรู้จักโลกกว้างมากขึ้นแล้วก็รู้จักแบบเข้าหาคน
ค่ะ อืม
แม่เรา
เขาเนี่ยเขาเด็กๆเขารู้จักภูเขาต้นไม้
อ่า
คือเขาพัฒนาการเขาเปลี่ยนจริงๆค่ะอืมแล้วก็ทำเขามีอารมณ์
อืมนะจริง
แม่ค่ะแม่
ดีแล้วก็มีความสุข
อ่า <laughs> นี่มาถามเรื่องช่วงนี้กันดีกว่า
อ่ะ
อย่างช่วงนี้มีเรื่องของโควิด
ค่ะอืม
ก็ต้องพักเที่ยวกันไปก่อนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ก็ก็พยายาม
อืม
ไม่ออก
อ่า
แต่ถ้าออกจริงๆเราก็จะต้องดูว่าที่นั่นน่ะไม่ได้มีคนพลุกพล่าน
อื
อ่าก็อย่างถ้าไปเที่ยวหรือเปลี่ยนสถานที่นอนก็ให้เขาอยู่แต่ที่นั่นจริงๆอ่าไม่ได้ไปที่ที่แบบคนเยอะหรือร้านอาหารอย่างเงี้ยก็งดค่ะ
ม อืม ค่ะ นะ
อืม
การไปเที่ยวของเราไม่ได้หมายความว่าไปแค่ต่างจังหวัดอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณแม่คือการได้ไปเปิดหูเปิดตาที่ใหม่ๆอืม
ใช่ค่ะ ใช่อย่างวันหยุดอย่างเงี้ยเราก็พาไปสวนสัตว์พาไปคาเฟ่
อืม
พาไปแบบว่าให้เขาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอืม
ค่ะ แล้วก็แบบเหมือนสอนลูกไปว่าอันนั้นอันนี้เป็นอันไหน
ใช่สอนไปในตัวใช่ค่ะ
อืม นะคะ อ่ะ ทีนี้เรื่องของอนาคตของน้องอย่างมาตาเอง
<chuckles>
ลูกคนเดียวด้วยนะคะคุณแม่วางแผนยังไง
ค่ะ ค่ะ
อยากจะมีน้องให้มาตาอะไรอย่างนี้ไหม
ก็วางแผนอยู่ค่ะอยากให้มาเร็วๆ <laughs> ก็อยากให้
อืม <laughs> อยากได้ลูกชายลูกสาวอีกคนนึง
จริงๆก็ชอบเด็กผู้หญิงนะแต่แต่แต่ถ้าเขาจะมาผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ค่ะเพราะว่าเราได้ลูกสาวคนหนึ่งแล้วไงเพราะตอนแรกตั้งใจว่าแบบอยากได้ลูกสาวอยากแต่งตัวอะไรอย่างนี้อันนี้อันนี้สมใจแล้วหนึ่งคนถ้าแบบอีกคนจะผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ค่ะ
อ่า อืม ค่ะ อ่า ชอบแต่งตัวใช่ไหม อยากเล่น ถ้าอยากไปเที่ยวแบบ
มาตา
Extreme Adventure มีลูกชายค่ะ
อ๋อใช่จะคนละ feel กันเลยนะ
จากจากคุณแม่ที่มีลูกชายและลูกสาวจะบอกเลยว่าลูกชายคือคุณพ่อสนุกแน่นอน
<laughs> อ่าใช่ใช่
เออแต่ลูกสาวก็จะอีกโมเมนต์หนึ่งอีกแบบหนึ่ง
ค่ะพ่อเขาก็อยากอยากได้ลูกชายสักคนอืม
นะคะอ่ะ ถามถึงคุณ คุณแม่การ์ตูนถึงมุมมองของคุณแม่ยุคใหม่หน่อย
ค่ะ
เขาบอกว่าเด็กสมัยนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
ในสังคมสมัยนี้มันบางทีมันต้องดูแลอะไรเยอะ ต้อง ต้องเลี้ยงยากขึ้น ต้องดูแลอะไรมากขึ้นเราเรา
ค่ะอืมอืม
มีเคล็ดลับการดูแลลูกยังไง
จริงๆของบ้านเราไม่ได้มีอะไรเยอะเลยค่ะ
อืม
เราเหมือนปล่อยให้เป็นธรรมชาติแล้วก็ข้อมูลบางอย่างเราก็ดูที่ถูกต้อง
อืม
ถ้าบางทีเสพมากไป
ค่ะ
ก็เกิดความเครียดได้เพราะว่าบอกตามตรงว่าช่วงแรกๆที่มาตาเล็กๆเราเสพเยอะ
อ่าใช่ อืม
เยอะเกินไป
ค่ะ
จนมันกังวลไปทุกอย่าง
ไอ้นั่นก็ไม่ควรทำ
พอใช
ไอ้นี่ก็ไม่ควรทำ
่ๆๆบางอย่างเราคิดว่าเราปล่อยวางได้เราก็ปล่อยวางบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อ่า หลายๆคนอาจจะอยากทำเพจให้ลูกบ้างอ่าจริงๆอาจจะไม่ได้ถึงขั้นทำเพจเป็นแบบ
ค่ะ อืมค่ะ อา
ยิ่งใหญ่ดังอลังการแต่อยากทำเพจมีเคล็ดลับอะไรแนะนำไหมคะ
อาค่ะจริงๆก็ทำเป็นสไตล์ตัวเอง
อืม
อย่างบางคนเป็นแนวแบบชอบอะอย่างบางคนแคมปิงการ์ตูนก็เห็นว่าเฮ้ยบางคนเขาทำมาแบบสายแคมปิงเลยอย่างเราเนี่ยชอบแต่งตัวลูกพ่อชอบถ่ายรูป
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ชอบเที่ยวมันก็เลยกลายเป็นออกมาแบบนี้ทำตามแบบไลฟ์สไตล์ตัวเองแล้วก็แล้วก็ให้เป็นตัวเองที่สุดมันก็จะทำออกมาดีค่ะ
อืม อืมนะคะ ก็เป็นคุณแม่ยุคใหม่อีกท่านที่อยากจะแนะนำให้ลองไปติดตามไลฟ์สไตล์ของบ้านของน้องมาตาดูนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าไปเที่ยวแต่ละที่เนี่ยบางทีเราดูแล้วอยากเที่ยวตามเลยจริงๆ
ค่ะ
อ่ะให้ฝากผลงานหน่อยฝากเพจนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ใครอยากจะติดตามน้องมาตาไปชมได้ที่ไหน
ค่ะ อาฝากเพจอะไรนะคะ
ไปไหนคะ
แม่จ๋าแม่จ๋าพามาตาไปเที่ยวหน่อยค่ะ
อาฝากแม่จ๋าแม่จ๋าพามาตาไปเที่ยวหน่อยค่ะแล้วก็มี YouTube ด้วยเป็นมาตามาตาลินค่ะแล้วก็มี
อืม
ไอ จี น้องเหมือนกันชื่อเดียวกันมาตา
อื ม
underscore มาตาลินค่ะ
อ่า นะคะ ก็ไปติดตามแล้วก็ไปดูความน่ารักของน้องมาตากันได้นะคะมาตาขาบอกพี่ๆหน่อยได้ไหมคะว่าติดตามมาตาด้วยนะคะอ่ะ
ค่ะ อุ๊ย ผมได้แล้ว <laughs> เอามา
อ่ะ
ติดอย่าลืมติดตามอ่ะ
ติดตามมา
อ่ะอย่าอ่ะหนึ่ง
เอาเอา
ตา
สองสาม
หนึ่งสองสาม
ติดตามมาตาด้วยนะคะ
อื พี่ๆใจละลายกันหมดแล้ว อันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ คุณแม่การ์ตูนแล้วก็น้องมาตามากๆเลยนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะได้ค่ะ
ถึงมาเล่นหน่อยนะ น่ารักมากเลยนะคะวันนี้ก็หมดเวลาของอยากรู้นิหน่าแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามชมกันได้นะทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มครึ่งทางช่องตูนี่ พี เอส ไอ เก้าสิบ นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย